ไปเลยปิ่นมุก ว้าว ไปเลยว้าว
ปิ่นมุกใบหยก
ฮะคุณแม่
นี่หนูเอารถจักรยานมาปั่นในบ้านอย่างนั้นเหรอแถมยังกดกิ่งเสียงดังอีกด้วย
เดี๋ยวหนูไปปั่นข้างนอกก็ได้ค่ะแม่
จะไปไหน ลูกต้องโดน
ไม่อยู่แล้วไปแล้วแล้วปิ่นมุก เฮ้ย แล้วปิ่นมุกเฮ้ย ฮะปั่นจักรยานนานละ กลับไปปั่นที่บ้านไหมใบหยกจะบ้าเหรอเดี๋ยวแม่ก็ด่าหรอก ไม่เป็นไรหรอกนะแม่ใจดีแล้ว ไปเลยปิ่นมุก ไปเลยปิ่นมุกไปเลย ว้าว ไปเลยว้าว
ปิ่นมุกใบหยก
ฮะคุณแม่
นี่หนูเอารถจักรยานมาปั่นในบ้านอย่างนั้นเหรอแถมยังกดกิ่งเสียงดังอีกด้วย มันรบกวนแม่เวลาทำงานนะรู้ไหม
เออหนูแค่ปั่นจักรยานเล่นเองค่ะคุณแม่
ลูกไม่รู้นะสินะว่าลูกจะโดนอะไรอ่ะ
พวกหนูจะโดนอะไรเหรอคะคุณแม่
ก็เจอกำปั้นหลักหมื่นแม่ยังไงล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหนูไปปั่นข้างนอกก็ได้ค่ะแม่
จะไปไหน ลูกต้องโดน
ไม่อยู่แล้ว ไปแล้วแล้วปิ่นมุก เฮ้ย แล้วปิ่นมุกเฮ้ย ไปปั่นมาแล้วสบายใจจังโว้ยป่านนี้แม่คงจะใจดีขึ้นแล้วสินะอืม เฮ้ย เฮ้ยคุณแม่
รู้ไหมทำไมคนเราถึงต้องมีสองมือน่ะ
เอาไว้ใช้อะไรเหรอคะ
ก็มือนี้เอาไว้ชกปิ่นมุก มือนี้เอาไว้ชกใบหยกยังไงล่ะ
เฮ้ยอย่าทำอะไรพวกหนูเลยค่ะแม่
คุณจะทำอะไรลูกนะนี่คุณ ลูกทำผิดอะไรคุณถึงจะสาวหมัดใส่ลูกแบบนี้นะ
ก็ฉันเห็นลูกเอาจักรยานไปปั่นในบ้านนี่คุณ
ต่อให้ลูกจะไปปั่นจักรยานในบ้านคุณก็ต้องตักเตือนลูกดีๆบอกลูกดีๆ ไม่ใช่จะด่า และจะใช้กำลังกับลูกแบบนี้เห็นไหมเนี่ยคุณ ลูกเขากลัวจนหมดแล้ว ใบหยกกลัวจนฟันเหลืองแล้วนะคุณเหลืองยังกับเม็ดข้าวโพดเนี่ยสียังกับเม็ดป๊อปคอร์นแล้วนะคุณคุณไม่สงสารลูกเลยต่อไปคุณอย่าทำแบบนี้อีกนะใช้เหตุผลคุยกับลูกเดี๋ยวลูกก็จะมีปมเขาจะเสียใจนะคุณ
โอเค ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วและฉันจะใช้เหตุผลคุยกับลูกปิ่นมุกใบหยกแม่ขอโทษนะลูก
ค่ะแม่หนูก็ขอโทษแม่เหมือนกันค่ะ
อืมเข้าใจก็ดีแล้วไปแดดร้อนแล้วเหม็นขี้หมาด้วยไป ระเบิดเวลา